สวัสดีค่ะ
ครับ
พบกับเจ๊จ๋าละซิ่งนะคะ ช่างเหี่ยวซ่อมรถยังไม่เสร็จเลยดึกป่านนี้
ตรงไหน
ทำอะไร
นี่ดีป่ะพี่
อะไรนั่น
เออ
มันรีบอ่ะ
ไอ้เบิร์ดมึงเอาไฟกล่องอะไรนั่น มึงเอาให้กูตัดออกด้วยนะมึงพอ
ทำไอตัวอะไรนะตัวล็อก
เสียบลมนี่ ยิงลงลูกครับ
ตัวยิงล็อกลูก
เดี๋ยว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 
มัน มันเป็นอะไรนะ
เอา
มันหัก
ทำยังไงมันหักเนี่ย กะว่าจะได้ไปวิ่งงานแล้วอ่ะ
ปิดลมข้างในก่อน
คือ
ปิดปิดลมก๊อกลม
ถอยยังไงไม่รู้
เนี่ยเดียวนั่นแหละ
ตัว
ฝั่งซ้ายอ่ะ
ล็อกลูกหัก นี่บ่าวแม็กก็มานะคะ <laughs> แม็กคันเร่งจม มาเล่นด้วย ได้มามา ซ่อมรถช่วยอีก
อ่า
ต้องคือ ยืดซ้ายบ่ ได้อยู่หรอ มันรวมเลย มันยิ่ง
ได้ยัง
อ๋อ ได้อยู่ได้
เบิร์ด
เสียงปั๊มลมเต็ม
เบิร์ด
แล้วเติมลมเสร็จยัง
ได้ยัง อ๋อ
ลม ต้องใช้ลูกบล็อกจับ
เมียน
ตามพอดิ
ไม่มีไม่
ใครไปยิงอะไร ขาดเด้อ
วิเอา เอาอันนั้นมาค้ำดำ เดี๋ยวดะโดน
เออ
โดนน้ำมา
โอ้เอาแม็ก หันไปนี่จับให้ บนเด้อ เอา
อืม
ข้างบน
ไหน
นี่ ขันตัวนอก
อืม
ขันตัวนอก เอาตัวต่อให้พี่หนึ่ง
อืม
ตัวต่อ
ไหน ตั้งเออ
จะได้ออกไปวิ่งงานแล้วเนี่ย โอ้ ยังจะมาอันนี้อีก เที่ยวถอยบอก
อืม
ฮะ
ถอย
ถอยยังไงให้มัน
มองไม่เห็น
ฮะ
มองไม่เห็นเอ็งจับข้างนอกหรือข้างใน
มองไม่เห็น
ข้างนอกครับ
มองไม่เห็นว่ามันล็อกแล้วบอก
อืม
แล้วก็ถอยเลย
ถอย
หัก หักซ้ำ
หักซ้ำจังไรหัก ไอ้ตัวโลก
หักเลยสัน <laughs>
ไม่ได้หรอก เดี๋ยวนะ
ไม่ได้
ก็เลยช้าไปอีก
อืม
มืดแล้วด้วยเนี่ย ไม่รู้จะไปถึงตอนไหน
โอ้
โอ้
แตกอีกมือกู
หยับนะ
ออกไหม
อืมไม่ออก
ฮะ
อืม
แตกอีก
พี่ก็ทำทำแรงเลย
<laughs>
มือตัวเอง
วันนี้มีผู้บ่าวมาเล่นด้วย
เอาเลย
เอาพี่
หนุ่มโสดค่ะหนุ่มโสด
เอา นิ่งๆอืม
โอ้ หักซะเนาะ
อืม
โอ้
โอ้ คือมันรวมโดนแล้วไงบัดนี้มันกิน
เนี่ย
เยอะเหมือนกันนะ นอกจากพี่เปลี่ยน น็อตใหม่อ่ะ ไหน เปลี่ยนน็อตใหม่เข้าไป
รวมบ่
อืม
คือคือมันรวมนานแล้วเนี่ยน็อตมันมันรวมมาแต่เขาหมดแล้วอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นอย่างแม็ก
เดี๋ยวมือมือ
เออ
เดี๋ยว
หนีบมือ
ผมว่ามันจะมันจะ
พี่ คิดออกแล้วว่าจะต้องทำยังไง
ไง
แอดวันหลัง
อะไรวันหลังดีกว่า
เดี๋ยวลองยิงดูก่อน
เพราะว่ามันรวมนานแล้วมันก็กินไง กินเข้าไปเรื่อยมันบ่บ่ออกเด้
อะไรหลวม โอ้ย ตกใจหมด
โอ้รวมแห้งพูด รวมทุกตัวเลย
มันหลวม
ทุกตัวเลยเว้ย
แม่นรวมทุกตัว มาเป็นมาตั้งแต่พุ่นละมาแต่เขาพุ่นละ
เอาไหม
เอาบล็อกลมยิงได้เหรอคันเนี้ย
มันไม่ได้ ได้ไหม
ไม่ยิงคันเนี้ยได้ไหม แต่เอาเอาตัวต่อยาว ตัวต่อกลางๆ จับฝั่งนี้เอา
ไม่
แล้วมันล็อกได้ยังอ่ะ
ลอง เออ จับจับข้างในก่อน ปากกาจับ
ล่างออก แกเขาเปลี่ยนมันเลยเหรอ
เออ เบาหูละ
เมน
อันนี้ออกหรือเข้า ฮะ นี่ออกหรือเข้า
อยากได้เบาะอะ
ไปหมุนไปทางนู้นก็เข้า มันมาในนี้ก็ออก
ก็จะเอาเข้าไง
ไปนู่น
เข้าไหมนะ หืม
เข้านู่น อีกวิอีก
เออ
อืม ด้านบนได้ไหมไม่เอาจับด้านบน
ตัวไหนใช่ไหม
ได้ไหมเออ
อืม
จับไอ้ด้านนอกหรือด้านใน
อืม ในครับใน
เอาอืม
อืมเป็นไร
ด้านนอกก่อน
เอา
เอาด้านนอกก่อน
เอานั่นน่ะ
<laughs> เป็นไรหรอ
นอนแถวแก่งคอก็ได้นะ หรือจีมอีกจะเติมน้ำมัน
อืม อืม
เออ เติมน้ำมันยังไงนี่ ร้านเขาปิดหมดเหรอ
ที่ไหนนี่
โอ้ท่อเติมอะไรวะ
น่ะ เห็นว่าเห็นเห็นเห็นไหม
คือเติมพิธีอย่างเดียว
เฮ้ยเฮ้ยสี่ทุ่ม มันปิดสี่ทุ่มนี่เติมอยู่นี่แหละ
อันนี้กี่ทุ่มแล้วนี่
สองทุ่ม ไปไปไปเก็บของก่อน
ใช่ไหมมัน มันปิดสี่ทุ่มแล้วเปิดตีสี่ตีสี่
เติมอยู่นี่แหละเติมน้ำมันตัวนี่แหละ
แต่ว่าเราเปิดเราผ่านตีสี่ทำไมไม่เห็นมันเปิดอ่ะ
ได้แล้วเอาก่อน
ได้แล้วใช่ไหม เอาพอบรรเทาไปก่อน
เดี๋ยวพรุ่ง
วันหยุดเราค่อยจอดทำใหม่เนาะ
เอ็นไปเอาแก๊สนู้น
ไม่ใช่ได้หรอกปตทเติมไม่ได้เบิร์ดต้อง
ประกาศเติมบ่
เรียน
เอาทอง
เก็บไว้ไหนอ่ะ
อันนี้ของใครเนี่ย
ที่ทั้งหมดนี่แหละเอาเก็บใส่
โน่ในเสา
เก็บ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 ของให้ลูกพี่ด้วย <laughs> มาเล่นด้วย มาทำรถอีก
โน่เป็นยัง
มามาสบจังหวะพอดี
เออก็อย่างว่าแหละเราไปซ่อมรถมันแล้ว
เออ
เมน
ให้มัน
ให้ซ่อมรถให้พี่เดียวนะ
ไปซ่อมรถ เราบ้าง
หนุ่มโสดเนาะไปไหนก็ได้เนาะวันนี้มาคนเดียวนะคะ ไม่มีเพื่อนมาด้วย อยู่บ้านคนเดียวเหงาวันนี้
เก็บของเก็บของ
สุดครับ
ได้นะ
สุด ว้าว
แม็กเบอร์ยี่สิบสี่ล่ะ
น้อง
เอฟซีนี่
น้องมาจากไหนคะ
อ้าว
มานี่
ทรยศอีกแล้ว
ไม่ได้นอนอุ้ยหน้าขาวมากเลย
เอาไปไหนล่ะเอามานี่เอามานอกหมดเลย เอามาข้างนอกหมดเลย
อย่าเลย
อ๋อ
นั่นติดรถไป
โอ้ดูร้าน
เบอร์ยี่สิบสี่ออกมาด้วย
วันนี้จอดทำเองนะคะ เพราะว่าไปที่ร้านเขาก็จ่ายตังค์เหมือนเดิมอุปกรณ์ตัวเอง
ไอ้เบอร์สี่สี่พี่ครับ
เบอร์สี่ใคร
ก็อยู่ก็มีนะคะ ก็เลยจอดทำที่ร้านตัวเองก่อน เพราะว่า
นี่มานี่มานี่
วันนี้ช่างขยัน
เราเออช่างขยันเพราะว่า
ปกติช่างโคตรขี้เกียจเลย
ไอ้เด้อเรื่องเรื่อง
เราไปที่นู่นน่ะ
ในเบอร์สี่มันอ่ะ
ไม่เราไม่รู้จักร้านเนาะไม่รู้จักยังไงอ่ะ ร้านที่แบบสนิทอะไรอย่างงี้เนาะ
เอ๊ะเย็นนึงเนี่ย
ไม่ถูกเขาส่องทางนี้
เอ๊ะเบอร์สี่
คนอะไรกลัวกล้องเนี่ย
กลัวแล้วเนาะ
เก็บของก่อนนะคะ เราจะเดินทางกันต่อไปที่
ถ้าถ้าสวยอย่างเจ๊จ๋าน่ะจะให้ขายอยู่
เมืองเลย เอ่อรีบไปกินไข่ต้ม
เออไม่กินหรอก
<laughs>
กินแต่ไข่อย่างอื่น
เราต้องไปเติมน้ำมันอีก เดี๋ยวปั๊มน้ำมันเขาปิดก่อนนะคะ
รีบอาบน้ำ
เติมอยู่นี่เลย
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไปอาบน้ำก่อน
ไปเติมน้ำมัน